สื่อวิดีโอนี้นำเสนอประเด็นกระแสสังคม ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ เพื่อป้องปราม เรียนรู้ และรับมือ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำชี้แนะ
พันกว่าคนในนี้ไปดูแม่กับลุงแน่นอน เมื่อกี้เขายังมีไม่ไปอยู่นะเธอ
เธอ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 
หมูกระทะหนังกลางแปลงน่าสนใจมาก นี่ตายแล้วคือเขามาช่วยฉันคิดธุรกิจ business เมื่อกี้เขาบอกว่าให้ใส่ตะกร้าและรับส่วนลดอะไรเอาเต็นท์ใส่ตะกร้าอะไรอย่างนั้นเลยนะ
ใช่
ลุงบอยเชิดหนังลุง
ลุง
โอ้ใช่
ลุงมาเชิดหนังลุงเออ
หรือว่าฉันเอาไปเอาคณะโนรามาดีวะ
บุกลินตีกลองบุกลินตีกลอง
ลูกลินดีโกเออได้ได้อยู่เดี๋ยวฉันแบบไปเอาคณะโนราโรงครูมาดีไหมเธอถึงรำกันให้มันไปเลยวันนั้นอ่ะ
โอ้ยตายแล้วเป็นกำลังใจมากเลยเอานักลงนักร้องมาสักวงสองวงพอแม่กับลุงจัดดีเจแบบสดๆเลย
อ๋อ
เออลุงต้องไปเคลียร์คิวเขาสั่งแล้ว
เอาหนังลุงแดน
ทีมงานวัดแม่
ทีมงานวัดแล้วก็มีหนังกลางแปลงฉายเรื่อง
ลุงบอยชอบหนังอะไรนะ
ฉายเรื่องแอบดูที่รูเล็กๆดีนะ ตอนจับจิ๋มที่ริมบึงดีป่ะ
นี่ตอนนี้คือมันเหมือนทุกคนคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วนะเนี่ยจัดเป็นการรวมของกินแทนเลยไอของกินอย่างง่ายมีแต่คนอยากจะมาเยอะมากของกินเยอะๆจริงๆแม่กับลุงไปไลฟ์จัดเป็นสด
อ่า
เอฟ ซี สปปลาวจะไปค่ะ โอ้ยกางเต็นท์อากาศดีเสียดายตั้งใจไว้แล้วให้น้องๆมาโชว์
เออบุ๊กลินโชว์นี่ไงบุ๊กลินโชว์ตีกลองแล้วก็บีน่าก็โชว์โชว์ไอซ์สเก็ตด้วยไงเธอ
บุ๊กลินซ้อมแล้วด้วยจริงๆแล้ว ไม่มีที่ร้านไอศกรีม
ไอสเก็ตแบบใดอะกลางสนามหญ้าหรือ
เออจริงๆบุ๊กลินมีโชว์นะเขาตีกลองนะ
ปีหน้าเต้นไงปีหน้าร้องเพลงได้นะ
อืม
แต่ฉันอยากดูโชว์นี้อะแก โชว์โหนผ้ามีบ้างไหม
อเล็กซ์บอกไม่ชวน
<laughs> มาสิ
เอาเก้าอี้แคมป์มาลงตะกร้าหน่อยค่ะพรุ่งวันจันทร์วันจันทร์รักยมบอกขอวันจันทร์
ก็คือจะซื้อจะซื้ออะไรอ่ะ จะซื้อจะซื้อแค่เก้าอี้แค่นั้นเองเหรอ
เขาบอกเขาจะเอาเก้าอี้ก็เอา
อ๋อจริงเหรออุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะ
อืม
ส่วนใครที่
รับขายของด้วยจับฉลากสอยดาว
เออเนาะคล้ายๆงานกาชาดอ่ะเธอเก๋ๆป่ะ
เอาหนัง เออเอาหนังลุงมาจัดแบบจอยๆแม่ชิวๆ
เขาบอกว่าให้ใช้บัตรคอนเสิร์ตเดิมเลยอันนั้นไม่ต้องจะได้ไม่ต้องเสียค่าคืน
ใช้บัตรคอนเสิร์ตเลยไม่ต้องเสียค่าคืนไอ้ยา
โอ้แพงไปนิดนึง
แพงไปไม่ใช่มีนักร้อง
แพงไปแพงไปไม่มีนักร้องนี่มีนักร้องแค่คนเดียวเนี่ย
นี่นักร้อง
line up ศิลปินหนึ่งคือบอยสองคือบอยสามคือบอย
มีเต็นท์ให้เขาไง
น่าสนุกนะคะคงไม่ต้องเยอะให้ปวดหัวนั่งฟังชิวๆฟังดนตรีกินหมูกระทะ พี่บีน่าโชว์เต้นไอ้ยะ
ไอ้ยะ
แม่เอาเรียบง่ายเป็นกันเองนี่ทุกคนจริงจังมากเลยนะเนี่ย
อืม
หนังกลางแปลงคืออยากไปกันจริงๆใช่ไหม
เนี่ย
ไอ้ยาหมูกระทะมาลงเอาแม่
หารือก่อนไปหารือก่อน
เปิดแบบชิวๆนี่ที่พูดมาเธออยู่จังหวัดไหนก่อน <laughs> เธออยู่มหาสารคามหรือเปล่าเธออยู่ที่ไหนเธอพูดกันเนี่ย
เธออยู่เธออยู่หาดใหญ่หรือว่าสงขลาหรือเปล่า
เออนั่นน่ะดิ ชายบุ๊กตีกลองเซอร์ไพรส์จริงๆมีชายบุ๊กตีกลองนะ
ลุงภาคหนังเขาว่า
เออใช่
ฝากสวัสดีแม่ลองทำเลย จะได้เห็นว่าพลังนานาจะเยอะโอ้โห
โอ
อยู่ป้ทุมจ้าชลบุรีจ้าสระบุรีจ้า
ขอบคุณมาก อืมถึงไปไหม
สปลาวจ้าโอ้โห
ว่ายลูกสวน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  ไม่ แม่ทำบัตรเต็นท์ว่ามีเท่าไหร่อะไรวะ
อ๋อให้ทำบัตรเต็นท์ จองเต็นท์อย่างเดียว
พี่เวร้องเพลงพี่บอยขายลำโพง
เออ
จัดสามสิบเอ็ดธันวาวันเขาดาว
ตลาดนัดงานวัดแม่
พี่เวร้องเพลงคนเดียวก็ได้ขายบัตรในนี้เลยสปกทมกรุงเทพเชียงใหม่ ไลฟ์ถึงกี่โมงเนี่ยนอนได้ยัง พี่เวร้องคนเดียวก็ได้นะ
ไปไปไปแม่ไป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 พักผ่อนไปไปก่อนลูกให้มันชื่นฉ่ำหัวใจไป
ใช่ อาจจะยังนะ
อาจจะยังน่า
ทาครีมดาด้าก่อนอ่ะทาครีมดาด้าก่อน
อ่ะ
ขึ้นมาเดี๋ยวดาด้าดุอ่ะไปเร็ว
ดาด้าไปเที่ยวทะเลอยู่เหรอ
ใช่ดาด้าไปเที่ยววันเกิด
กับใครอ่ะ
กับสามีแล้วก็ลูก
แล้วก็ลูกเหรอที่ไหนอ่ะพัทยาเหรอ
ใช่ ภูเก็ต
ไปภูเก็ตเลยเหรอ อีด้านี่มีมีหน้าไปภูเก็ตด้วยเหรอ
เอ้าทำไมล่ะ
ปกติไม่เคยออกจากเขตกรุงเทพแล้วไปปริมณฑลเลยนะ
ครีมไฮยานะคะไฮยาไฮยาลูรอนเอาลุง
Hyaluronic acid
ไม่ถึงแล้วใช่ไหมเจ็ดแสนวันนี้พักแล้วใช่ไหม
พักไม่เอาแล้ว
ขอหกแสนสี่ก็ได้อะ
ใช่ รักยมจะตายอยู่แล้วแม่
รักโยมพรุ่งนี้ต้องไปละ
นี่มีแค่ห้าสิบหลอดเองของพี่ดานะ
รักโยมพรุ่งนี้ต้องไป
เอาจริงเหรอ
ต้องไป ที่สนามไหม
ไปไหมอะ
ชวนคุณดาด้ามาไลฟ์
ฮะ
ตอนนี้คุณดาด้าไปพักผ่อนกับสามีแล้ว
หนูต้องไปไหม
ไม่ต้องก็ได้
ก็ครอบครัวนะครับที่ อ่าภูเก็ตนะฮะ
จะซักผ้าก่อน
รักโยมพักแล้วก็เดี๋ยวกลางคืนก็เจอกัน
อ่าพรุ่งนี้แม่มากี่โมงอ่ะ
ดึกได้เลยพรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจจะต้องดึกหน่อย
เอาโอเคได้ได้ได้
ทุกคนจะไหวไหมถ้าดึกอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมาเจอกันแค่นั้น ขายบ้างไม่ขายบ้างก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าให้มาเจอกันให้มาคุยกันให้มาอัปเดตแบบ อันนี้ผ้าลุงไหม
ไม่รู้ฉันเช็ดหน้าไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่พ่อแม่
อ๋อโอเค
ที่เธออยากจะให้ฉันจัดสุดๆเลยนะเธอพวกเธอนะ
ลุงเอ้ยแม่อันนี้คืออะไรอ่ะ
แม่สู้ๆนะ
อันนั้นอะโลเวล่าไงเมื่อกี้ไงที่ล้างหน้า
อ๋อเป็นเจลล้างหน้าอะโลเวล่า เออเลิศอยู่นะเคที่ดอยใช่ป่ะ
ใช่
เลิศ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  อ่า
อันนี้คือตัวจึงจริงหน้าเงาหน้าแบบ
หมายถึงอะไรอ่ะ
เนี่ยที่แม่ทาอยู่อะ
ของดาด้าเนี่ยเหรอ
ใช่
ดีอันเนี้ย
อันนี้ดีใช่ไหม
ดีจริง
เอาไปให้ใช้บ้างได้ไหม
มีหลอดเดียว
มีหลอดเดียว
ต้องสั่งค่ะลุงกดลุงกดสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
ต้องสั่งอืมโอเค รอนะคะเซรั่มก่อนค่ะแม่ปกติมากี่โมงคะ
ไม่มีคำว่าปกติเลย
ปกติก็ ใช่ ปกติก็จะมาสามทุ่มบ้างสองทุ่มบ้างก็แล้วแต่ที่อ่าจังหวะสะดวกอะนะฮะ
สองทุ่มสามทุ่ม
แต่ช่วงนี้แม่สะดวกแล้วมั้งแม่คงจะไม่มีอะไรปวดหัวแล้วมั้ง
ไม่ละมันยกภูเขาไปเหมือนกันแต่ถามว่ามันก็ยังมีปัญหาหนักอึ้งต่อนะคือไม่ได้จัดเนี่ยไม่ได้แปลว่า
อ่า จะแบบว่าสบายแล้วยกภูเขาจากอกไม่ใช่นะครั้บ
โอ
เพราะว่ามันลงทุนกันไปหลายส่วนแล้วเหมือนกัน
ย มันต้องมีจ่ายอะไรเพิ่มเติมอีกเยอะมากถึงเราจะไม่ได้
ใช่ก็เข้าเนื้อกันไปเข้าเนื้อกันไป
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้จัดนะคะค่าใช้จ่ายที่มันต้องเกิดก็ต้องจ่ายมันก็ นั่นแหละค่ะ
อืม
อ่ะเสร็จ
ฮาโรย ลุงบอยเมื่อไหร่จะเอาของมาขาย เดี๋ยวรออยู่นะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นโครงอยู่ฮะ
ตัวนี้หน้าชุ่มชื้นไร้ริ้วรอยนะคะทุกคนกดไปได้เลยคือเป็นตัวที่ชอบมากแล้วก็ทาก่อนก่อนนอนทุกคืน
อืมเฮ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าไปซื้อที่เกาหลีอ่ะราคามันจะไม่ได้อย่างนี้นะ
อืม
อันนี้คือไม่ใช่นางแบบผลิตขึ้นมาเองนะทุกคนนะ
ใช่
นางเป็นคนแบบเอานำเข้ามาจากเกาหลี เป็นตัวแทนจำหน่ายจากเกาหลีนะฮะ
อืมอืม
เก็ตไหมคือบางแบรนด์อ่ะเขาเป็นเขาเป็นการแบบผลิตเองเข้าห้องแลบอะไรอย่างนี้
อืม
นะครับ แต่ว่าของพี่ดาด้าเนี่ยเขาเหมือนเป็นตัวแทนจำหน่ายก็คือว่าเอาผลิตภัณฑ์จากเกาหลี
ใช่
เข้ามาขายที่ประเทศไทย แต่ว่าที่เกาหลีอ่ะจะราคาแพงกว่า
พี่ดาดานำเข้ามาจากเกาหลีนี่ไหมแอดมินเขาบอกอืม
ใช่ถูกต้อง อืมอืมอืมถูกต้อง
นี่แอดมินเขารอเราตลอดเลย
กดได้เลยนะคะตัวนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าซื้อที่เกาหลีราคาจะประมาณประมาณแบบเก้าร้อยกว่าเฉียดพันเนาะ
ใช่
อีลาโบนิต้าเนี่ย นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อในเมืองไทยก็ สี่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็มีคูปองด้วยบางคนได้สี่ร้อยห้าสิบ
คนได้สี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ มีแค่ห้าสิบหลอดนะทุกคน อันนี้ใช้ดีจริงๆนะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะ reboot หน้าตัวเองให้สดใสและดูกระจ่างใสนะครับ รับรองว่าตัวนี้เห็นผลจริงนะครับ
อืม
อืม แนะนำเลยตัวนี้ตัวนี้ที่แม่นานาถืออยู่ก็จะเป็นหลอดตัวยาวนะครับ อันนี้นะ
สี่ร้อยห้าสิบนะคะทุกคน
สี่ร้อยห้าสิบนะฮะ
มาอยู่ช่วยแม่ขายขอบคุณมากเลยคนนี้คือคนที่ไลฟ์กับพี่ดาดาหรือเปล่า
ขอบคุณมากนะครับ ไม่แน่ใจหรือว่าคุณวีรพงศ์
หรือคุณวีรพงษ์
คุณบอยขอเพลงฐานไฟเก่า รู้ก่อนมีฉันนั้น